นะคะ เติมน้ำมันตะเกียงได้ตั้งแต่ขวดละ20 บาทค่ะ ค่ะขอค่ะ แบงค์ย่อยแลกได้นะคะ
ปีอะไรอ่ะ
แลกได้ค่ะ
ว่าปีเกิดปีอะไรเลย
เท่าไหร่อ่ะ
เกียรติเป็นชายว่าใส่คู่ครองยังชีพ ปีอะไรวะ มึงรู้ป่ะมันเป๊ะตรงไหนอย่างเขาบอกว่า คู่ครองจะเลี้ยงชีพ
ต่างภายในพระแม่กวนอิมองค์สูงใหญ่ที่สุดในโลกนะครับขั้นตอนเริ่มต้นผู้ก่อตั้งอุทยานแห่งนี้นะครับโดยเฉพาะยิ่งหมายเพื่ออะไรใครเป็นผู้ก่อตั้งอุทยานศาสนากวนอิมไหว้พระเสร็จ
มาก่อนครับสามดอกแรกครับเทียนหนึ่งเล่ม
อันนี้เป็นนมหรือเป็นพวก
นะครับก็ขออนุโมทนาขอต้อนรับนะครับนิสิตนักศึกษามสธนะครับโดยเพชรบุรีนะครับ เป็นผู้ก่อตั้งอุทยานแห่งนี้นะครับไหว้พระเสร็จก็ขอเชิญนะครับเข้าชมห้องครูบาอาจารย์ด้านซ้ายมือ ดอกแรกครับเทียนหนึ่งเล่ม สิ่งยึดเหนี่ยวทางจิตใจนะครับผ่านการลงพลังจิตพุทธาภิเษกแล้วนะครับคุ้มครองพกติดตัว บ้านเรือนที่เราอยู่อาศัยห้างร้านบริษัทยานพาหนะที่เราขับขี่